ไปตอนนี้ต่อเลยเนาะเข้าตรงนี้ก่อนปะ เข้าคอนโดก่อน
ไปนู่นเหรอพี่ตี
อาร์ต
ครับผม ได้ครับ
อานัทเริ่มแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของหมออาร์ตธัญธรทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนปู่เย็นย่าคำนะครับแขวงหลักสองเขตบางแค ตอนนี้หมออาร์ตกำลังเดินลงพื้นที่อยู่กับสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบางแคนะครับ
คุณอาร์ตที่ใส่เสื้อลายดอกนะฮะ
ครับ
ผมสสเท้งนะครับ
คุณอาร์ตที่ใส่เสื้อลายดอก
วันนี้มาแนะนำตัว
เดี๋ยวเราจะ
ธัญธร
วันนี้จะเดินไปดูบรรยากาศนะครับว่าการลงพื้นที่ชุมชนเป็นยังไงนะครับ
นะครับ ตอนนี้เราเดินละแวกชุมชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดข้างหลัง
สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ14
ครับข้างหลังชุมชนปู่เย็นย่าคำ
พฤษภาออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง กาก้าวไกลทั้ง2ใบนะครับเปลี่ยนประเทศไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
เข้ากันพุ่งไกลใหญ่นะครับบางแคจุดลงคะแนนตรงไหนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับกกต.น่าจะมีการเปิดเว็บไซต์นะครับให้ทุกท่านเข้าไปกรอกหมายเลขบัตรประชาชนได้นะครับก็จะมีการแสดงบอกเลยว่า บัตรประชาชนเราทะเบียนบ้านนี้บ้านเลขที่นี้ต้องไปที่หน่วยเลือกตั้งไหนนะครับรอติดตามนะครับ สวัสดีคุณพัฒนะครับ
หมออาร์ตครับทักทายคนที่อยู่ในไลฟ์นะครับ
สสรวมตอนนี้ก็หาเสียงทั่วประเทศเหมือนกัน
สวัสดีครับอาร์ตธัญธรนะครับเบอร์4พรรคก้าวไกลนะครับเขต30 บางแคภาษีเจริญนะครับถ้าอยู่บางแคแขวงหลักสองและแขวงบางแคนะครับแล้วก็ภาษีเจริญแขวงบางด้วนบางหว้าคลองขวางนะครับส่วนกันมากาเบอร์4นะ
ขออนุญาตใช้เสียงต่อนะครับ
ให้พรรคก้าวไกลกันแล้วเราก็บอกพ่อแม่พี่น้องต่อกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาเดินกันที่แขวงหลักสองนะครับซึ่ง
สวัสดีครับฝากพรรคก้าวไกลเบอร์ 4นะครับขอบคุณนะครับขับรถดีๆนะพี่นะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทุกช่วงสงกรานต์เนี่ย เราก็ยังเดินต่อเนื่องกันทุกวันนะครับเพื่อทักทายพี่น้องประชาชนกันให้มากที่สุดนะครับ
ด้านในนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินเข้าไปหานะครับ
ไม่หยุดเลยฮะสงกรานต์
ไม่หยุดเลยใช่ฮะ
สสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ
ยังไงก็ฝากก้าวไกลด้วยนี่มากับสสเท้งด้วยอดีตสสเขตบางแคนะครับ
วันนี้มาส่งต่อความมุ่งมั่นตั้งใจให้กับหมออาร์ตธัญธรธนินวัฒนาธร
ตอนนี้ก็ตั้งใจจะลงพื้นที่กันทุกวันพบปะให้ได้ทุกคน
เบอร์ 4 นะครับ
แม้แต่ในช่วงสงกรานต์เนี่ยหลายๆคนก็ยังอยู่บ้านกันอยู่นะครับ
มีผลงาน 4ปีมาฝากนะครับพร้อมกับนโยบายในอนาคตในแผ่นพับทุกแผ่นนะครับ กาก้าวไกลที่ผ่านมาได้อะไรอยู่ในหนังสือพิมพ์ที่นี่บางแคกาก้าวไกลอนาคตได้อะไรอยู่ในแผ่นพับนโยบายเบอร์4นะครับ
สวัสดีครับ
ฝากก้าวไกลด้วยนะครับ
ก้าวไกลนะครับฝากด้วยนะครับมีนโยบายข้างในนะ
ขอบคุณนะครับโอ้ตอนนี้คนดูเป็น50คนแล้วนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งในออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ด้านหน้าครับขออนุญาตนิดนึงครับให้หมออาร์ตแนะนำตัวนิดนึงผมสสเท้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับผู้สมัครสสนะครับพรรคก้าวไกลครับ
ยินดีครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ นี่เลยครับมีหลายนโยบายในนี้เลยให้ค้าขายดีขึ้นด้วยการเมืองดีขายของดีในอนาคต แล้วเราก็เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุครับเป็น2,000 บาทต่อเดือนด้วยครับ ครับ
อย่าลืมเบี้ยคนพิการด้วยนะครับ
ได้ครับครับผมมี 3,000เหมือนกันครับผม
มีด้วยครับเบี้ยผู้พิการก็มีครับ 3,000 บาทใช่
ครับผมครับครับขอบพระคุณครับ
ใช่ครับ จริงๆมีส่วนของคนที่คอยดูแลด้วยถ้าเกิดว่าแบบกรณีที่ต้องการคนดูแลนะครับก็จะมีอสมมีงบอุดหนุนอีก
อ๋อ
9,000 บาทต่อเดือน
ครับ
ครับผม
ครับขอให้โชคดีครับขอให้โชคดี
ได้เหมือนกัน
หน้าเหมือนกัน
ไม่ได้เป็นพี่น้องครับหน้าอุดมการณ์เหมือนกันหน้าเหมือนกัน ครับผมจะทักหลายคนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีร้านสมายนะครับขออนุญาตแนะนำตัวด้านในนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับผมผู้สมัครสสครับก้าวไกลครับ
ผลงาน4 ปีอยู่ในนั้นครับ
นี่ก็อดีตสสเท้งครับเขตบางแค
ผมเอง 4 ปีที่ผ่านมาผมเองครับอยู่ในนั้นแล้วแล้วก็สกอำนาจปันเผือกปี65
ตอนนี้สสเท้งขึ้นบัญชีรายชื่อครับแล้วผมมาลงเขต
ใช่ ในหนังสือพิมพ์คือที่ผ่านมาเลือกก้าวไกลแล้วได้อะไรในแผนภาพคืออนาคตกาก้าวไกลแล้วได้อะไรนโยบายทั้งหมดอยู่ในนั้นแล้วนะครับฝากด้วย นะครับหมออาร์ตเบอร์ 4นะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
สงกรานต์นี้เฮงๆรวยๆนะครับค้าขายดีๆนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับ
ในคอมเมนต์นะครับคุณประพิษบอกว่าอยากได้แผ่นพับที่นี่บางแคบ้างส่ง
อ๋อ
มาที่บ้านได้ไหมคะ
ได้เลยครับคุณประพิษครับยังไงส่ง inbox ที่อยู่เข้ามาในอีเมลผมก็ได้นะครับเอ้ยใน Facebook Fanpage ก็ได้หรือแจ้งมาทางช่องทางไหนก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะส่งไปให้นะฮะ ครับ
โอเคครับ
ขอรับดีก็ฝาก
ก้าวไกลได้นะครับ
อ๋อครับฝากได้นะ
ฝากก้าวไกลได้ทั้งประเทศเลยครับ
ทั่วประเทศเลย
สวัสดีครับคุณวรุษโอขอบคุณมากเลยนะครับรักทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ
ขอบคุณครับคุณทับสวงครับ
ครับ
เขาเขาขอมาเป็นกำลังใจเขาขอเป็นกำลังใจ
พี่น้องครับขออนุญาตใช้เสียงอีกครั้งก่อนเดินต่อไปจุดต่อไปนะครับผมสสเท้งนะครับณัฐพงษ์
ขอบคุณมากครับ
เรืองปัญญาวุฒิ เบอร์4นะครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับด้านบนครับขอบคุณครับเบอร์4นะครับขอบคุณนะครับคุณพี่ครับเบอร์4
ครับขอบคุณครับ
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่ครับ
นะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับโอ้เยี่ยมมากเลยไลฟ์สดอยู่เหมือนกันนะพี่ไลฟ์ขึ้นเต็มเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่ ฝากเบอร์สี่ด้วยนะครับ
ฝากหมออาร์ตด้วยนะครับก้าวไกลเบอร์4นะ
ก้าวไกลครับ
อ่า
ครับขอบคุณนะครับ ใช่ครับสู้ๆนะ
ขอบคุณครับ ครับ
ที่ไหนก็เลือกก้าวไกลได้ครับ เบอร์สี่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้คนนี้เป็นอะไร
คนนี้
ข้างหน้า
ครับผม
เลยครับคนนี้เลย
นี้ครับหมออาร์ตคนนี้เลย
มา
ไปแนะนำตัวหน่อยให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย
ครับ
เอาของเบอร์เอาของเบอร์
หมออาร์ตธัญธรนะครับจะมีความแปลกอย่างหนึ่งเวลาลงพื้นที่เนี่ยคือ ป้ายหาเสียงกับป้ายแล้วก็ใบปลิวเนี่ยครับ จะมีหลายคนบอกว่าดูแก่กว่าตัวจริง <laughs> พอเจอตัวจริงแล้วจะจำไม่ได้ว่าอ้าวนี่เองหมออาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
หน้าหมออาร์ตนี่จะเด็กหน่อยนะฮะ
<laughs> ตัวจริงจะเด็กกว่า
ตัวจริงนะฮะ
ขออนุญาตเดินต่อนะครับ โอเคพี่ตีนี่เดินนำไปไกลตลอดนะครับทีมงานเราอยู่สุดคลองตรงโน้นนะฮะ เอาวิ่งนะฮะวิ่ง
ได้แล้วนะ
ขอบคุณนะครับฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ครับ
จริงๆเมื่อวานก็ไปแห่มานะครับก็ไม่ได้กะว่าไปเล่นน้ำแต่ว่าก็โดนสาดน้ำใส่
ใช่ครับ
เปียกเลย
ทั้งตรงหมู่บ้านเศรษฐกิจด้วยนะฮะแล้วก็พุทธมณฑลสายหนึ่งด้วยเมื่อวานเราก็ไปแห่กันทั่วเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นริมคลองนะฮะที่ หลังชุมชนในแขวงหลักสองนะครับ
รู้จักกับอาร์ตตั้งแต่เปิด IG 2588เอ้ย2558
ครับผม อ๋อครับสวัสดีครับคุณ
วรุษนะครับ
ที่เจอกันที่ล่าสุดที่สามย่านมิตรทาวน์นะตอนเวทีปราศรัยครับ ขอบคุณมากครับ
เดินไปด้วยกันต่อนะครับ ไปเลย รับได้เลยนะครับด้านหน้าหมออาร์ตนะครับคนใส่เสื้อลายดอกเบอร์4นะครับขอบคุณนะครับเย้ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
เลือกแน่นอนโอ้เยี่ยมเลยบรรยากาศแบบนี้นะครับไปที่ไหนก็มีแต่คนให้กำลังใจนะครับ พรรคของประชาชนนะครับพรรคเพื่อการเปลี่ยนแปลงทำให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะครับ
ขอเอกสารผมหน่อย ใครที่แบกมาหนักๆขอหน่อยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวปู่เย็นย่าคำชาวบางแคทุกท่านนะครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับผมสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับวันนี้มาส่งต่อให้กับหมออาร์ตธัญธรธนินวัฒนาธร
อ๋อรบกวนครับ
ผู้ที่อาสามาเป็นผู้แทนของพ่อแม่พี่น้องชาวบางแคทุกท่านนะครับเบอร์4นะครับเบอร์4นะครับสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมปรารถนาทุกประการนะครับ วันนี้มีผลงาน4 ปีมาฝากในอดีตก้าวไกล
สวัสดีครับคุณจตุรงค์ครับตอนนี้อยู่ที่ชุมชนปู่เย็นย่าคำครับ
ผมสสเท้งสสอำนาจปันเผือกได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องอย่างไรบ้างอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับ
เพชรเกษมอะไรนะ 51 ใช่ไหม 61
อนาคตกาก้าวไกลเราได้อะไรกาอาร์ตธัญธรเราได้อะไรอยู่ในแผ่นพับนโยบายการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะครับ
สวัสดีครับพรรคก้าวไกลเบอร์4นะครับ
สวัสดีครับมีใครอยู่ในบ้านไหมครับสสมาเยี่ยมนะครับหมออาร์ตมาเยี่ยมนะครับผู้สมัครเบอร์4นะครับพรรคก้าวไกลนะครับ
ครับวันนี้ก็อากาศอบอ้าวพอสมควรนะฮะไม่มีลมเลยนะวันนี้แต่เราก็ยังลุยกันเต็มที่นะครับ
ครับ
ใช่แล้วครับตอนนี้อยู่ริมคลองนะครับเพชรเกษม65
สวัสดีครับ
ครับก้าวไกลเบอร์4นะครับ ครับครับมาหมออาร์ตคนใส่เสื้อลายดอกมาแนะนำตัวนิดันึง
สวัสดีคร บ ผมสมัครเองครับฝากเบอร์4ด้วยฮะ
ครับ ได้ครับได้
ครับ
นโยบายเราเยอะครับเลยมีหลายแผ่น
มีหลายแผน
จริงๆอันนี้ยังไม่ครบด้วยมีเยอะกว่านี้อีก
ครับผม
แต่เราก็คัดมาให้แบบ
มีผลงานเยอะมากจนต้องทำเป็นหนังสือพิมพ์
ครับผมครับ
อันนี้เป็นสกอำนาจปันเผือกบางแคนะครับ ทีมเดียวกันครับ
ได้ครับ
กาก้าวไกลกาหมออาร์ต
คนนี้คนหน้านี้คุ้นๆอยู่ครับ
คุณอยู่
อำนาจปันเผือก
ครับ
คนพื้นที่เลย
รองประธานสภา
กทม
พรรคก้าวไกลอยู่เขตบางแคเลยอำนาจปันเผือก
ครับผม
เด็กวัดม่วง
รุ่นพี่ผม
อ๋อ
เรียนปวเนี่ยครับ
เขาเด็ก
เป็นรุ่นพี่
ฮะ ได้ครับ
ครับเลือกหมออาร์ตได้อำนาจเลือกอำนาจได้หมออาร์ต
ครับผม ได้ครับได้ครับ
อันนี้เราต่อปัจจุบันขึ้นปาร์ตี้ลิสต์
ครับสวัสดีครับครับ
ครับเขตนี้ถ้าเลือกนะถ้าเลือกบางแคจะได้ทั้งหมด5เลย
ได้ 4 คน 5 คน
ได้ครับ
ครับจะได้ทีมเป็นนายกด้วย
อ่า
ครับผม
ฝากก้าวไกลด้วยนะครับเบอร์
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
4นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณแตงโมบอกว่าเดี๋ยวเข้า
ใช่ครับเป็นปัดเก้า
อันนี้ออกอินทปัตเก้าเนี่ยของหวาง
มารับใบปลิวครับวันนี้ นะครับ
ไม่ไป หวังเอิงหวังเอิง
เอาแค่นี้เอาแค่ผมเนี่ย
หวังเอิง หมออาร์ตหวังเอิงหวังเอิง
เอาแค่ผมเนี่ย
ถ้าเยอะๆก็เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
ฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ครับ
รถหน่อยเขาเลี้ยว
เลี้ยว
เอาแค่นี้ก็
คุณวันศรีนะครับสวัสดีครับรักทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ โอ้คุณอาพี่อยู่เขตคุณไอซ์คุณไอซ์ช่วงนี้หาเสียงหนักเช่นเดียวกันครับไปเปิดเวทีปราศรัยกลางสี่แยกนะครับเกือบทุกวันนะครับทำงานหนักมากนะครับ
เอาแค่นี้นะหมออาร์ตนี่อินทปัต
ครับผม
เราไม่จบ
ได้ครับ
ไม่ออกอินทปัตออกของฝังแล้ว
ก็อยู่ไปเรื่อยๆนะครับพอดียอดคนดูยังไม่ตกถ้าทุกท่านเริ่มเบื่อแล้วเดี๋ยวก็จะปิดไลฟ์นะแต่ถ้ายังอยู่ด้วยกันต่อก็ไปเรื่อยๆตามหมออาร์ตไปเรื่อยๆ
อ๋อครับผม อันนี้ก็ลุงแก้วนะครับ
ลุงแก้ว
ลุงแก้วเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่เราครับก็อยู่มานานตั้งแต่
อยู่ตั้งแต่เด็กครับ
อยู่ตั้งแต่เด็กเลย
อยู่ตั้งแต่เด็กครับ
พี่เท้งยังไม่เกิดนะ
ผมอยู่บางแคตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อ
ลุงแก้วสื่อสารหน่อยเวลาเราเจอปุ๊บหลายๆคนจะลังเลอยู่ว่าเลือกพรรคไหนดีสองจิตสองใจแต่ลุงแก้วเนี่ยชัดเจนและลุงแก้วสื่อสารนิดนึง
โอ้เข้าไปก็บอกให้เขาเลยว่าครั้งนี้เราเลือกเพื่ออนาคตของลูกและของหลานเรา เราจะทำงานให้ลูกหลานเรามีอนาคตที่ดีก็ต้องเลือกพรรคก้าวไกลครับแล้ววันนี้ที่ดีใจมากก็คือพอเราลงเข้าไปเนี่ยคนที่อายุ60กว่าหรือเป็นตาเป็นยายเนี่ยเขาจะบอกเราเลยว่าลูกกับหลานโทรมาบอกแล้วให้เลือกเบอร์4เบอร์4ครับ
นะงั้นไม่ต้องลังเล
ไม่ต้องลังเลครับ
อดีตเสื้อแดงเก่าด้วยคนนี้เป็นคนก่อตั้งพรรคเพื่อไทย100คนแรก
ครับผม ผมเป็น100คนแรกครับ
100คนแรก
คนที่มาบอกว่าเป็นรักเพื่อไทยตอแหลหมดแล้วครับ
ลุงแก้วใจเย็นไลฟ์อยู่ คุณกายเข้ามาด้วยอ้าวอาร์ตกายเข้ามาดูแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Happy Birthday อย่างเป็นทางการย้อนหลังนะครับไปเม้นในเพจมาทีนึงแล้วครับยังไงก็ลุยด้วยกันนะครับพี่สู้ไปด้วยกันครับพี่การ
กายไปบ้านไม่เคยเจอเลยนะอยู่ไหน
แล้วลุงแก้ว
อยู่พื้นที่อยู่พื้นที่
โอ้สสกายนี่ทำงานหนักที่สุดในพรรคสสเขตคนหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่สุดนะครับของพรรคก้าวไกล สวัสดีครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวปู่เย็นย่าคำนะครับชาวบางแคทุกท่านนะครับ ผมสสเท้งพาหมออาร์ตเบอร์ 4มาแนะนำตัวนะครับ
พี่ตุ๊กไม่อยู่เหรอครับ
พี่ปุ๊กอยู่ไหมครับด้านใน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่คิดถึงเลยสวัสดีครับ คุณแม่ผมพวกผมไม่ได้มานานอะไรกับพี่วิชาเนี่ย
อ๋อ
ดูดีเบตอยู่ดูดีเบตอยู่
ดูไลฟ์อยู่
เอาดูไลฟ์อยู่สวัสดีครับ
ดูไลฟ์เหรอครับคุณแม่
อ๋อ
หมออาร์ตแนะนำตัวนิดนึง
ครับผม ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้แล้วกัน นัดไปถ่ายรูป
สวัสดีครับสวัสดีครับรักษาสุขภาพนะครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมครับ ครับเบอร์สี่ด้วย ครับ
แข็งแรงนะครับแข็งแรง
อ๋อเลย ครับผม
สบายดีเหรอคะโอ้
ครับ
แข็งแรงจังเลย
อ่า ยังเดินแข็งแรงอยู่เลยนี่ครับนักพิชาใช่
ยังเก่งนะยังเก่ง
ครับผม
แต่ก่อนประชุมบ้านบางแคสองมันอยู่เลย
ครับ อ่า
ประธาน
ใช่ครับ
กรรมการ
อ่า
ผู้สูงอายุ
ครับผมแต่ยังดูอ่อนวัยอยู่
ไม่ครับขอบคุณมากพี่
ยังไงฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะคุณย่าครับ
ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
ครับผม
อวยพรวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ
เราเตรียมน้ำอกมาเลยลืม เช้าลืมว่าเตรียมน้ำอก
ครับผม
ลืมเตรียมน้ำอกมา
อ๋อครับ
ลืมเลยผมลืม
ทุกคนนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อันนี้เราเดินยัง
โอ้สวัสดีคุณแทน
ทำไมมันมีก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับพรรคก้าวไกลครับ
อ๋อ
สุขสันต์567นะครับเดี๋ยวไปย้ำอีกรอบแน่นอนครับ
นี่นะครับ นี่นะครับพรรคก้าวไกลครับเบอร์ 4นะครับ
ขอบคุณนะครับฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ออกไปแล้วนะ
จริงๆในหมู่บ้านสุขสันต์นะครับ67นะครับก็ถ้าเห็น
ฝากด้วยครับ ผมผู้สมัครเองครับเบอร์ 4ครับ
ถนนเส้นเมนนะครับมีการยกระดับถนนใหม่
ผมผู้สมัครเองตัวจริงเสียงจริงครับคนนี้เลยเบอร์ 4พรรคก้าวไกลนะ
ก็
ฝากด้วยนะครับ
ครับ มีเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุด้วยเป็น 3,000 บาทต่อเดือนนะครับมาดูพรรคก้าวไกลนะครับขอบคุณครับ อ่า ใช่ตอนนี้มันน้อยเนาะ มันไม่พอค่าครองชีพเลยใช่
ขอบคุณคุณสุมาร์กนะครับ
ของเราเนี่ยเป็น 3,000 แล้วก็ถ้ามีลูกมีหลานนะครับไม่เกิน6 ขวบก็ได้อีก 1,200 ต่อเดือนด้วยไว้ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สของกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
บ๊ายบายหาบ๊ายบายพูดครับ
ไงฝากพรรคก้าวไกลด้วยครับขอบคุณครับ
แต่คุณวัฒนาจังนี่เลือกเบอร์ 4หมดเลยใช่ไหมครับ
คุณ นะครับอดีตประธานสภาเขต
ขอบคุณครับของปกตินะครับผมครับผม
เดินไปในหลาย ๆ ที่ยังเห็นป้ายหาเสียงนะไปกันอยู่เลยสมัยน้องๆ
ฝากนะครับก้าวไกลครับ
ก็จะเห็นว่าพรรคก้าวไกลเราเองก็มีทีมงานของ พรรคเพื่อไทยมานะครับเราทำงานร่วมกันรอยต่อและรอยต่อต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับก็ทำงานด้วยกันได้
ได้
เจ็บฟัน ถอนฟันมา
อ่า
โอ้ นี่สู้เต็มที่เลย
ยังไม่ถอนกี่ซี่ฮะ ทีเดียว
บ้านนี้ขอหนังสือพิมพ์ด้วย
เอาเหรอโอเค
โอเค อ๋อดีใจ
ขอหนังสือพิมพ์ด้วยครับผม
ฝากไว้นะครับ
คุณสนุปี้สวัสดีครับมีก็แฟนเพจเหมือนกัน
ครับ
ตั้งแต่ลงพื้นที่มา
ต้องมีเดียว
มีวัยไหนบ้างครับที่เลือกครับ
โอ้จริงๆมีทุกวัยเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนจะบอกว่าเป็นพรรคของวัยรุ่นเรื่องอยู่แล้วแต่จริงๆคือเวลาลงพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีทุกวัยมีแฟนคลับทุกวัยนะครับหากท่านใดดูไลฟ์หรือว่าติดตามรูปในเพจ Facebook อยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาทักทายกันไม่จำกัดเลยครับว่าเป็นวัยไหน ทุกคนก็เรามีนโยบายสวัสดิการสำหรับทุกช่วงวัยอยู่แล้วครับไม่ได้จำกัดแค่วัยใดวัยหนึ่งเพราะเราเชื่อว่ารัฐสวัสดิการที่จะเกิดขึ้นจริงครับเราก็ไม่ควรทอดทิ้งวัยใดไว้ข้างหลังนะฮะรวมถึงในประเทศไทยที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับแน่นอนครับว่าสวัสดิการจากพรรคก้าวไกลเนี่ยตอบโจทย์การพัฒนาประเทศไปสู่โลกสมัยใหม่ได้นะก็ฝากทุกท่านไม่ว่าจะอยู่วัยไหนนะครับช่วงสงกรานต์อาจจะกลับบ้านก็ชวนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมากาก้าวไกลกันไม่ว่าท่านจะอยู่เขตไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนทั่วประเทศไทยเราส่งครบทุก400เขตนะครับ
สวัสดีครับพรรคก้าวไกลครับ
โอเคครับ
ครับ
ผมว่า ตัดไลฟ์ดีกว่าเดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวแบตหมดเกมจะยินอ่ะไปแล้วปิดท้าย
ครับผม ใช่ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันครับเดี๋ยวเราไปดูเขตลีนะฮะซีรีกันต่อนะครับฝากติดตามไลฟ์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจอกัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกัน
อ๋อโอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวยังไงเราก็ลงพื้นที่กันต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางแบบFacebook
โอเค
Page TikTok หรือ Twitter นะฮะเราจะพยายามอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงพื้นที่ของเราไปเรื่อยๆนะครับฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
สวัสดีครับด้านในครับ
ครับ
ผมครับ
สวัสดีครับพรรคก้าวไกลเบอร์
ครับเดี๋ยววันนี้เย็นนี้ลงไหนนะ
เย็นนี้เดี๋ยวเราดูก่อนครับเราอาจจะไปลงพื้นที่ตรงชุมชนวัดนิมมานารดี
คุณสมัครมาเอง
ครับวันไหนวันนี้เข้าใจว่าน่าจะมีงานวัดด้วย
อ๋อโอเคครับ
ครับ น่าจะประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 4 โมงยังไงก็ถ้าอยากไปพบกันก็ไปพบกันที่นั่นได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ